เอาละครับได้เวลามารีวิวอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวสูตรที่สองสูตรดีเอ้ยไม่ใช่สูตรที่สองสูตรที่หนึ่งครับ ก็คือสูตรที่ทำกินวันแรกนะครับ ที่เป็นมีมะระมีแตงกวา มีพริกหยวก แล้วก็มี แอปเปิลเขียวนะครับ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยผมลืม ขั้นช่ายขั้นช่ายเออผมลืมขั้นช่ายไปนะครับ ก็กินไปก็คือไม่ครบสูตร แต่ว่าวันนี้เราจะทำให้ถูกต้องตามสูตรนะครับครับ ผมทำแพ็คเอาไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็จะมี ตามสูตรเลยนะครับ มีแตงกวานะครับ มีพริกหยวก นะครับ มีมะระนะครับ แล้วก็มีขั้นช่าย ใช่ไหมเขาอ่านว่าขั้นช่ายหรือว่าขึ้นช่ายอะไรสักอย่างนี่แหละ ขั้นช่ายน่าจะขั้นช่ายแต่นะดูทรงหน่อย <laughs> นะครับ แล้วก็มีแอปเปิลเขียวครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนการทำแล้วมันจะกินได้หรือเปล่านะครับ ผมว่าวันนี้ผมท่าจะไม่มีอารมณ์ทำแล้วนะผมง่วงนอนมาก
เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ดีกว่าครับ บ๊ายบาย